นี่คือผลของความโมโหหิวในคืนนี้ ทั้งหมดที่เห็นนี่คือสั่งมาเพราะว่าหิวคนเดียวเลยนะคะ น้องไม่กินด้วย ที่ต้องสั่งสองแก้วนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าจะใช้โค้ดลดค่ะ ถ้าต้องสั่งแบบนี้เนี่ยหวานจะสั่งแก้วหนึ่งใส่ไข่มุกกับอีกแก้วไม่ใส่นะคะ มันจะได้แบบเอาเข้าตู้เย็นได้ แล้ววันนี้คือรอไรเดอร์นานมากเลยค่ะ หลังจากที่ confirm สั่งไปแล้วเนี่ยร้านแรกขึ้นว่าให้เรารอหนึ่งชั่วโมง feel ตอนนั้นแบบไม่ไหวก็เลยกดสั่งอีกร้านหนึ่งคิดว่ามันน่าจะมาเร็วขึ้น แต่ก็ไม่เลยมาหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ที่แกะไปแล้วจะมีสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็ตำซั่วหรือตำมั่วสักอย่างหนึ่งมันมีถั่วงอกด้วยเราไม่ค่อยชอบเลย แล้วก็ร้านเจ๊แดงนี่ก็กินบ่อยค่ะ เพราะว่าเขามีโค้ดลดตลอด ที่สั่งมาก็จะมีคอหมูย่างยำไข่แดง ไม่ใช่สียำหมูยอ แต่คือตอนนี้มันเลยจุดอยากจุดหิวไปแล้วอะนี่ยังไม่ได้แกะตับหวานเลยนะคะเนี่ย แล้วดูเราสั่งมาทั้งสามชั้นทอดทั้งคอหมูย่าง โอ้ยเบื่อตัวเองจังเลย